ฮัลโหลกวัสดีพี่น้องประชาชนชาว XSHOT เซิร์ฟประเทศด้วยพัฒนาแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะ ก็วันนี้นะครับผม เราจะมารีวิวปืนที่ชื่อว่า Sailing นะครับ เป็นปืนตระกูล Assault Rifle นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แต่กำลังจะมีครับผม นี่ครับ เปิดแม่งเลยครับ โชว์ตรงนี้เลยว่าได้ยังไงนะครับ นี่ครับ เป็นปืน 8 ดาวนะครับผม status ตามนี้เลยครับผม และได้จากไหนนั่นแหละครับ และไปยิงโหมด AI จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ กดไลค์ Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดเคียอะไรให้หมดนะครับยกเว้น dislike นะครับ แต่ถ้าใครเป็นสลิ่ม ใครไม่ชอบหน้าผม ใครเกลียดขี้หน้าผม กด dislike แล้วก็ไปกันเต็งครับ ไม่ต้องมาดูช่องผมนะครับ นะครับ วิธีที่จะได้มันมานะครับ ได้มายังไงนะครับ ไปที่อีเวนต์นะครับผม กิจกรรมนะครับ โปรโมชั่นนะครับผมเติม 399 บาทนะครับ ซึ่งบัตร 399 บาทมันไม่มีนะครับ ก็คือเติม 500 ไปเลยนะครับผม เอาแบบไม่เอาสิทธิ์เพื่อนไม่เอา GP อันนี้ก็จะราคาถูกหน่อยเนาะ ก็ราคาก็อยู่ 300 นั่นแหละครับ เราก็คือเราเติมมา 500 เนี่ย เราจะได้ประมาณ 260 ชิ้นนะครับผม แต่ว่าถ้าจะหลอมต้องใช้ 280 นะครับ เมื่อวานผมได้มา 270 เพราะว่าหนึ่งเลยทำภารกิจนะครับ ภารกิจอันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีก็เพิ่งทำไปเมื่อกี้นะครับ ก็เลยกลายเป็น 280 พอดีนะครับ ก็หลอมได้นะครับ เอาเป็นว่ามันจะทำภารกิจเนาะ มันให้ทำภารกิจหนึ่งอย่างนั่นแหละนะครับ ทุกคนก็หาดูกันเอาเองนะครับ ชิ้นส่วนก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วกดรับมาแล้วก็ไปทำนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีน ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอ่านยังไง ก็คือเอาง่ายว่าแต่ว่าผมทำนะ ผมก็ไปเล่นด่านพวก PVP ธรรมดานะครับ ก็ไปยิงคนยิงเหี้ยอะไรนะครับ ก็ยิงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับ ก็คือได้นะครับ มันก็คือผ่าน มันก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะได้วันละ10เนาะ มันจะได้แค่ครั้งละ10ซึ่งเนี่ยมันรับได้อีกนะ เนี่ย login 3 วันเงี้ย7 วันเงี้ยได้ทีละ10 10 10ทำภารกิจอีก10นะครับ ซึ่งก็น่าจะเก็บอีกนานพอสมควรนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าจะเอาจริงๆนะ ให้เติมนะครับ500 จะง่ายกว่านะครับผม ก็คือเราบอกวิธีไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็ไปดูรีวิวนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะเราจะไป test ที่ด่าน Fear นะครับ เพราะว่าด่านอื่นผมคิดว่าไม่ควรที่จะไป test นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ผ่านนะครับ มันอาจจะเร่ง damage ได้ไม่ดีมากนัก ผมจะเล่นเป็น Fear ยากแล้วกันเนาะนะครับ ถือปืนโชว์ก่อนนะครับ นี่เลย นี่เท่ไป นะครับเราจะไปดูความแรงของมันนะครับว่ามันแรงแค่ไหนเนาะผมจะขออนุญาตบั๊กให้มันกระสุนไม่จำกัด นะเดี๋ยวก่อน trick นะ trick
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก
นี่ครับเราจะได้ใช้มีด2อันนะครับนี่คือ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ไปบั๊กก่อน เสร็จแล้วนะครับเราลองคลิกขวาดูดิ เฮ้ยอะไรอะ คลิกขวาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะ อ๋อนี่ไงนี่ อ๋อนี่มันจะมีผู้ช่วยขึ้นมานะครับเวลาคลิกขวาเหมือนเราปล่อยนก ไอ้เหี้ยแม่ง มันเหมือนเอฟเฟกต์ไอ้ปืนเลเซอร์ครับแล้วก็ไอ้ลูกซองเหี้ยแต่แม่งไม่ได้มีความแรงเหี้ยเลย ไม่ได้แรงด้วย ไอ้เหี้ย damage แม่งโคตรเหี้ยเลย แต่รูดไวนะ โอ้โห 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 โอ้ ไม่ได้มีความแรงเลย โอ้โห ไอ้เหี้ย500เลยนะ ไอสัตว์มูลค่า500เลยนะ อ่ะดูดิดูดิ ดูดิ โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเอาแล้วดูดิมันโหลด cooldown กว่าจะเสร็จนานเหมือนกันนะ แต่ว่าด่านยิงคนเดี๋ยวผมไป test ให้ดูแล้วกันเนาะรู้สึกว่าด่าน Fear แม่งไม่ work จริงๆว่ะ ดูดิ ดูดิทุกคนดูดิ อันนี้คลิกขวาอ่ะ คลิกขวาในด่าน PVP มันจะได้ไหมวะเดี๋ยวต้องไปดูนะครับ แต่รู้สึก Fear ไม่โอเคครับผมไปด่าน PVP ดีกว่าครับผม โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์เหี้ยเกิน ไอ้เหี้ย หาห้อง bomb match ก่อนไอ้สัตว์คนคลิกขวาจะเป็นซูมนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ย ระยะไกลกูสู้ไม่ได้จริงๆว่ะไอ้สัตว์ ทำไมมันตายยากตายเย็นยังวะ กูฆ่าตัวตายแม่งเลยเหี้ยเล่นเหลือ2กูขี้เกียจเต้นให้เสียเวลา โอ้โห เอาตรงนะผมว่าแม่งไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย สำหรับผมแม่งไม่ค่อย work เลยอะ เฮ้ยเฮ้ย อ้าวเหี้ยโดนจ้อย โอ้ยมันแปลกๆนะทุกคนแม่งต้องลองใช้ดูอ่ะคือผมแม่งไม่ถนัดเลยว่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห โอ้โห นี่ไง ไอสัตว์ยิงแม่งเลย เฮ้ย ไอเหี้ยพ่อมึง เอ้ย แม่งอยู่ข้างบนปะวะ วันนี้แม่งรู้สึกแปลกๆวะ โอ้โห แม่งไม่ค่อยโอเคเลยวะ ไอ้เหี้ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมผมรู้สึกว่าวันนี้มือผมแม่งแข็งๆวะ
สวัสดีค่ะ
เหี้ยแม่งไม่ตาย แต่มึงต้องตายแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราช
อ้าวเหี้ยแม่งไม่ได้อยู่นู่นไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โหเหี้ยไฟใช่ป่ะ ไฟใช่ป่ะกูจัดให้ไอ้เหี้ย ไฟใช่ไหมมึงจะเอาไฟออกกูใช่ไหมไอสัตว์ เฮ้ยไม่ได้ดิเหี้ยเรามารีวิวปืนนี่หว่า ก็นะครับไป test มาดูแล้วนะครับก็อย่างที่เห็น นะครับว่า ผมแม่งเอาตรงผมเป็นคนที่ยิงคนไม่เก่งด้วยนะแม่งไม่ถนัดเลยแล้วยิ่งมาใช้ตัวเนี้ยนะครับ Sailing นี่ ไม่ไหวจริงๆนะครับจบแล้วนะฮะไม่ไหวเลยนะครับแล้วถ้าเทียบ damage ในฝั่งของด่าน PVE นะครับก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับพวกปืนเนี่ย X Cyberpunk เนี่ย ต่างกันลิบลับเลยนะ Cyberpunk นี่คือแรงกว่าเยอะเลยนะ ตัวนี้ก็ถามว่าเก็บไว้ไหมก็เก็บไว้นะครับเพราะมันเป็นปืน8ดาวนะครับก็เก็บไว้เหอะนะถ้ามันเป็น 7.5 ดาวผมไม่เอาหรอก นะครับแต่ว่ามันเป็น8ดาวก็เลยเก็บไว้นะครับเก็บไว้สะสมเนาะเก็บไว้เป็นตู้โชว์ตัวเองไปนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าของรหัสตัวเองนะครับ แต่ว่า ถ้าเอาไปเล่นผมคิดว่าไม่ค่อยได้เอาไปเล่นหรอกนะครับเพราะว่าเอาตรงนะผมใช้พวก Ice Emperor อย่างเงี้ย Flashpoint อย่างเงี้ยแม่งผมยังยิงโดนเยอะกว่าอีกนะครับแม่งไม่โอเคจริงๆไม่ชอบนะครับถ้าลง AI เนี่ยอ่ะผมก็มีเนี่ย Absolute Field Force นะครับมีอีกหลายปืนเลย นะ หลายปืนจัดเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ปืนนี้อีกแล้วนะครับ ก็เก็บไว้เลยนะครับ เก็บไว้ในความทรงจำของเราพอก็พอนะครับ ส่วน ใครที่อยากจะเติมใครที่อยากจะได้มันนะครับ500 บาทก็แล้วแต่ท่านนะครับ ว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับ แล้วแต่เลยเนาะ ก็ผมก็ยืนยันคำเดิมนะครับ ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เสียกับเกม XSHOT นะครับ เย็ดกะหรี่มันกว่าครับผมขอบคุณครับ